ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตำลาวนะคะ ของพ่อเสริฐนะคะ ปล่อยให้ทางช่องเฮามา4งวดกับเข้า4งวดซ้อนสุดยอดอีหลีพี่น้องงวดที่ผ่านมาวันที่11สิงหา แตก3โตนะคะ เข้า83ตรงๆ แล้วเลข3โตกับ683ตรงๆ สุดยอดอีหลีนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะพ่อเราจะปล่อยให้ตำลาวนะคะ ในงวดวันที่13สิงหาคมนะคะ จะปล่อยให้ ต่องวดเลยนะคะ แล้วก็ช่วง ทุ่มหนึ่งจะปล่อยรัฐบาลไทยเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อหมู่ว่านนี่แนวทางของพ่อตำลาววันที่11สิงหาคม2568เลขออก6683ข้างบนออก683ข้างล่างออก66 FC เพิ่นก็โชคดีอยู่ หลายท่านหลายคนก็โอนมาให้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟที่ขออนุญาตผ่านช่องนนทิยากะ รวมทั้งหมดนี่เป็นเงิน 12,100 นะคะ และอีกส่วนหนึ่งเพิ่นโอนเข้าบัญชีพ่อโดยตรงเพิ่นก็ส่งสลิปให้นนทิยาเบิ่งอยู่แต่ว่านนทิยาบ่ได้ส่งให้พ่อเบิ่งทางไลน์พ่อ
ครับผมครับผม
อวยพรให้เพิ่นนะคะ
ครับผม กราบสวัสดีพี่น้อง FC ของพ่อเสริฐที่อยู่ทางช่องนนทิยาพารวย ก่อนอื่นพ่อเสริฐก็ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่โชคดีแต่ที่ยังบ่ทันโชคดีแต่ขอให้ติดตามผลงานของพ่อเสริฐไปเรื่อยๆ พี่น้อง FC ซอยเหลือพ่อเสริฐเข้ามาเท่าใดก็ให้กลับขึ้นไปหาพี่น้องร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
สาธุ
ให้พี่น้อง FC นี่มีความมั่นใจว่าแนวทางอาจารย์พรประเสริฐ แนวทางหลุดยากแต่ว่าก็มีหลุดที่กันต่อพี่น้องอย่าประพาประมาทเด้อ งวดนี้งวดวันต่อไปเดี๋ยวพ่อเสริฐก็จะฟันธงให้อยู่แต่ว่าก็อยากให้เอาตัววงกลมไปเล่นวัตถุตัวนะพี่น้อง บ่อยากให้เล่นแบบวัดดวงค้าหลายมันก็บ่ได้ ได้หน่อยดีก็ยังเขาบ่ได้ดิ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้พี่น้อง FC เนี่ยโชคหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกแนวทางที่พ่อเสริฐลงไปไว้ทางด้านกลุ่มไล่กับทางช่องยูทูบก็ตาม ให้มีความเชื่อมั่นในอาจารย์พรประเสริฐแต่พี่น้องจะโชคหมานจะได้เบิดหนี้เบิดสินกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อครับ
ค่ะพ่อ
ให้พี่น้อง FC โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ มีคำถามพ่อ FC ถามว่า เมื่อไหร่จะปล่อยโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยนนทิยาก็บอกว่ารัฐบาลไทยปล่อยไปแต่ต้องงวดแล้ว
รัฐบาลไทย
บางคนก็บ่เห็นเพิ่นเลยอยากรู้ว่าโค้งสุดท้ายปล่อยบ่
จะปล่อยหลังจากปล่อยลาวพัฒนาก่อนแล้วก็จะปล่อยคืนนี้รัฐบาลไทยนัดกันทุ่มหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ1 ทุ่ม
รัฐบาลไทยนัดกันทุ่มหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วว่าพ่อปล่อยรัฐบาลแล้วบ่เอาปล่อยลงไปแล้วแต่บางคนว่าบ่เห็น
ค่ะ
บ่เห็นก็ว่าเอาเล่าไปวันพุธเป็นสะก่อน นนทยาพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ เขียนตารางเลย ลาวพัฒนาที่เรียกร้องเข้ามาหลายพ่อเสือก็เลยว่า
ค่ะ
ให้พ่อเสือปล่อยลงทางช่อง YouTube ของไอ้นนทยาจัก4-5 ชั่วโมงก่อนได้จังค่อยสิลงทางไล่ให้
ค่ะ
เกียรติทางช่อง YouTube ก่อน พอเขาเป็นสะพานบุญให้เฮาก็เลยว่าที่
ค่ะ
บ่ต้องใจร้อนได้เห็นทุกคนทุกคนได้เห็นหมดตัวเดียวกันหมด
ค่ะ
วิ่งเด่นศูนย์
วิ่งศูนย์เด่นศูนย์
ลองสองกันแปดคือพอเสือบอกงวดที่แล้วนะที่พอเสือว่าเด่นแปดรูดหกนะไอ้ว่ามันไปคนละทางแต่มันก็มา
รอง สอง กันแปด
อันนี้ก็คือการอันนี้เด่นศูนย์รองสองกันแปด
รองสองกันแปด
รูดหนึ่งบัดที่นี่
รูดหนึ่ง
ให้พี่น้องจับตาเบื้องเลข0 1 2ให้จับตาเบื้องดีสารงวดที่มาเนี่ยจับตาเบื้องเลขตัวนี้ให้ดีๆศูนย์เนี่ย0กับ1กับ2เนี่ยมันจะกอดข้อกันมากงวดที่มาเนี่ย
ค่ะ
หาจับคู่
จับคู่
71
71
81
81
91
91
01
01
02
02
แล้วก็11
11
บาทที่ดีมาโซนทางพี่บาทเนี่ย08
08
28
28
78
78
88
88
90
90
70
70
เอาว่าที่บ่เน้นก็สิอดบ่ได้เอาพี่น้องเอฟซีเพิ่นจะฟังละสองหางเนาะ
ค่ะ
ว่าสิบ่เน้นดอกแต่ก็เฮ็ดเป็นตัวธรรมดาไปก็ โซนทางฝั่งขวามือนี่ โยนไปอยู่ที่28กับ88นะ
28 88
ฟังทางที่แรก ฟังทาง แรกนี่เอา โยนไปที่71กับ01นะ
71กับ01
บาที่พี่น้องเอฟซีเพิ่นจ้องตาแต่เบิ่งชุด3ตัวพี่
ค่ะ
901
901
641
641
802
802
288
288
พ่อเสริฐเน้นให้อยู่สองหางสุดท้ายนี่ละ
คือ288มันบ่ค่ะ
288กับ802อ่ะ
กับ802
แต่ว่าทุกตัวมีสิทธิ์ออกนะพี่น้องเอ้ยทุกตัวมีสิทธิ์ออกได้หมดทุกตัวแต่ว่าความชอบส่วนตัวพ่อเสริฐมักไปแบบนี้ ชุด4ตัวไปฝากตอนพี่น้องที่สายวิ่งสายรุ่น
ค่ะ
0188
0188
0288
0288
9288
9288
ภาวนาให้มันมาสี่ตัวนอกนนทยาเนาะ
ค่ะแม่นค่ะพ่อ <laughs> สิได้บางคนก็ได้แตะทุน
<laughs> ไอ้พี่น้องเอฟซีมันได้มึนหูมึนตาได้ไอ้มันได้ใส่ดีใส่สิน
แม่นค่ะนี่หลาย เน้นตัวใดค่ะพ่อเลขสี่ตัวนี้เน้นตัวใด
สี่ตัวเดียวให้พ่อเสือเน้นตัวนี้พ่อเสือเน้นไปที่0288นะ
0288เมิดแล้วมันปะค่ะ
แมนเบิร์ดที่เท่านี้ละ ไอ้พี่น้องเอฟซีเพิ่น
รัฐบาลไทยนี่จะปล่อยทุ่มหนึ่งมันปะค่ะ
ว่าจังซี่เด้เพิ่นว่าน่ะ
ค่ะ
มันเป็นหยังคือมีผู้ใดคือมีผู้บ่ได้เพราะมันเป็นจังซี่เพิ่นว่าน่ะ พี่น้องเอ๋ยบุญกุศลสร้างของคนเฮามันบ่ท้อ ผู้เพิ่นรวยเพิ่นก็ได้กระดอกผู้จนให้เพิ่นแฮงจัง
ค่ะ
นั่นล่ะปัญหาว่าเป็นคือได้คือผู้ใดผู้บ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วกับผู้ทุนหน่อยมันก็สิบ่ได้บ่ล่ะคันเอาแต่ตัวโดดแล้วที่มันบอกตัวโดดก็มีคือหมู่บ้านนี่พอเสือเน้นให้5 51 41 84 83มันว่า
ค่ะ
บัดนี้ไปเจาะให้เขาเจ้า86 51 86 41เขาเจ้าก็โยนเทพูดอะไร มันก็ได้แน่บ่ได้แน่แต่แล้วบัดนี้
แม่นค่ะหนู
บ่เป็นหยังกะเอา
อันหนูก็เน้นหาหนึ่งหกหาหนึ่งเอาหนูทวนเลขจังน้อยแน่เพื่อมันผิดพลาดแนวทางของแนวทางของพ่อเสริฐเลขรัฐบาลไทยนี่จะปล่อยวันนี้ประมาณ1
ครับผมครับทวนนะครับทวนเลย
ทุ่ม เลขเล่างวดที่ผ่านมานี่
ใช่ใช่
คือวันที่11ที่ผ่านมานี่เข้า3ตัวแต่คือ683กับ83สำหรับมื้อนี้ ปล่อยงวดวันที่13สิงหาคม2568เลขตำลาววิ่งเด่น วิ่ง0ล่อง2กัน8ลูด1จับคู่ให้
ระวังเลขที่เด่นรองกันเนี่ยของพ่อเสือส่วนมากมันจะกอดข้อกันมากนะพี่น้องถ้าพี่น้องเคยตัดเลนก็ตัดเลนได้ เลขส่วนมากมันจะกอดข้อกันมา
จับคู่จะมี71 81 91 01 02 11 08 28 78 88 90 70เลข2ตัวเน้นที่71กับ01กับ28กับ88เลข3ตัวจะมี 901 641 802กับ288เลข3ตัวจะเน้นอยู่ที่288กับ802เลข4ตัวจะมี0188
อ่า
0288 9288เลข4ตัวนี้จะเน้นอยู่0288นนทิยาลงตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ตรงตรงตรงโอเคโอเคถึงแล้วล่ะ
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะ งวดนี้ให้ FC โชคดีค่ะ
เดี๋ยวให้ความมั่นใจพี่น้อง FC เพิ่นแน่ว่า ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด
ค่ะ
ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น ถ้าผมไม่รู้แท้จะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ
ค่ะ
ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล
ค่ะ
อีกไม่นาน FC ทุกท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐหรือว่าอาจารย์พรประเสริฐและกระทั่งด้านนนทิยาพารวยเอาให้พี่น้อง FC เป็นโศกหมานเด้อ
สาธุ สาธุสาธุสาธุค่ะขอบ
สำหรับเรื่องศรัทธาน้ำใจ ทางช่องได้โอนมาให้พ่อเสริฐ12,100เนาะ
ค่ะ
พ่อเสริฐก็จะโอนขึ้นให้นนทิยาเป็นค่าใส่ใจ2,000เด้อ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ ยอดกสิบ่
ให้พี่น้อง FC เป็นรับทราบกัน
ยอดกสิมีอยู่บ่ทันนิ่งดอกค่ะอาจจะมีคนโอนมาอีก100 200เดี๋ยวนนทิยาจะเก็บไว้จะโอนให้คือเก่าเด้อค่ะพ่อ คิดว่ายังบ่ทันนิ่งค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อพรประเสริฐนะคะหรือพ่อเสริฐนะคะพ่อเราก็สุดยอดอีหลีเพิ่นเป็นคนดีมีน้ำใจนะคะนนทิยาเฮ็ดบัญชีให้เพิ่นเพิ่นก็โอนคืนให้นนทิยา 2,000 บาทนะคะ สุดยอดอีหลีเพิ่นบ่ได้กินคนเดียวนะคะเพิ่นก็แบ่งปันให้ขอบคุณ FC นะคะที่ให้ การไว้วางใจกับทางช่องของเฮาทุกคนก็โอนผ่านบัญชีนนทิยานนทิยาทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการกักนะคะให้พ่อแล้วคือเก่านะคะทุกคนบางคนก็ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮาบางคนก็ได้แตะค่ากับข้าวนนทิยาเข้าใจอยู่ก็อยากซอยค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟของพ่อเพิ่น ก็ให้ตัวเลขคือเก่าบางคนก็ย้านเพิ่นบ่ให้ก็เลยอยากให้เพิ่นนะคะเพิ่นก็ปล่อยให้คือเก่านะคะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้คือเก่าตัวเลขก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าจะเข้าหรือจะใกล้เคียงทางช่องเฮาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะก็เล่นเป็นสีสันบันเทิงนะคะนนทิยาก็ ในคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวของพ่อเสริฐนะคะ สรุปให้ฟังแล้วชัดเจนแล้วนะคะ แต่ว่าเลขรัฐบาลไทยนี่จะเป็นโค้งสุดท้ายจะปล่อยเวลาทุ่มหนึ่งของวันนี้นะคะเราก็มาคอยติดตามนำกันนะคะนนทิยาขอบคุณ FC ที่เบิ่งคลิปให้ทุกคลิปบางคนก็ซอยอุดหนุนซองซอยค่าน้ำมันรถนนทิยาขอบคุณหลายๆนะคะ นนทิยาขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อเสริฐนะคะตำลาวงวดวันที่ 13 นะคะ